โอเคครับก็ สวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม JAC Studio นะฮะหรือว่า JAC Heart Rate นะ โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hide นะฮะ ซึ่งเอาจริงครับผมห่างหายไปจากเกมค่อนข้างนานมากแล้วนะฮะ จริงๆก็2 เดือน ใช่ครับผม แค่2 เดือน <laughs> โอเคครับ วันนี้นะฮะก็จะเป็นเกมระดับตำนานอีกเกมหนึ่งนะฮะ ที่เคยเล่นกับเพื่อนมาก่อน เคยฮิต ตั้งแต่ตอนสมัยที่ผมเรียนอยู่ม.ต้นนะฮะ โอเคครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ
อ้าวเอาเป็นคนสอนอยู่วะโอ้ ชิดเกมเป็นบันได คิดเองเด้ ฮะ เออ อ้าว ไอ้เหี้ย อ่า โอเค เจ็ด นี่เราก็เอิ้นว่าหมวด Survivor เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ก็เห็นของซอมบี้ที่เราเนี่ยนะ เนี่ยบ่เห็น อ้าว เดี๋ยวจะเอาไปเล่นของได้สนะ เชี่ย โคตรไกลเลย บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ก็เหรียญของซอมบี้ ไปแล้ว ยังไงก็ไม่เห็นอุ้ยเชี่ย เอ้ย แนวลองเล่นใน BlueStacks มันก็น่าเป็นตาได้บ่
ขอเสริมนิดนึงนะฮะคือ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นในโปรแกรม BlueStacks นะ แต่ว่า คือ ที่ผมบอกว่า ไปเล่นใน BlueStacks ก็คือพาเพื่อนมาเล่นในนี้นะฮะ ไม่คือเกมนี้เนี่ย สามารถที่จะสร้างห้องได้ แบบว่าให้เพื่อนมาจอยในห้องนะครับ แต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ เอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นที่แบบว่าเล่นในโทรศัพท์นะ นำซ้ำในโทรศัพท์ผมคิดว่าน่าจะ เล่นได้ดีกว่าในคอมซะด้วยซ้ำนะฮะ เอาละครับโอเคงั้นกลับไปดูกันต่อเลยนะครับ
เอ้าแตก <laughs> ไม่นะ ฮันเตอร์วิน อย่างกับใน ว่ามาเก่งแม่นเล่นคีย์บอร์ดยังมันยัง เออ ไม่ใช่วะ เดี๋ยวค่อยหาห้องได้ไหมนี่ไง แตกไปนึง อีกตัวนึงนี่สินี่ตัว นั่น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  นี่ไงเอ้า ยังไง โอ้ อีกแล้วเป็นหมูอีกแล้ว ขยับมาได้เอามาละ <laughs> อีกแล้วเป็นหมูเป็นแพะอีกแล้ว โกงเกิน ยงลาง โอ้ขึ้นไปเครื่องเหรอ โอ้เชี่ย มาทัน เปลี่ยนตัวเมื่อกี้เลยพี่ใส่วะ โอ้ ไม่นะ นั่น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  เสียงเพลงโคตรร้อนนะ ยังวะ อ้าวฮันเตอร์วินเรียบร้อย เอ้า คือกระทะต้นไม้ เออ เอา ไม่นะ ไม่นะ แต่ได้เห็นอีหยังอยู่ เป็นกระเป๋าเสียง เสียงเด็กเชียร์เนาะ อ้อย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  อ้อย เอือ
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเกมที่เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าทุกท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้ผมกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ